ตอนนี้สถานการณ์นะครับ ก็คือมันเป็นการเลี้ยวหักศอกนะครับ ซึ่งเป็นการเลี้ยวที่ยาก โอเค ดูขวาเลยนะ ดูช่องที่เราจะเลี้ยวแล้วว่ามันปีนฟุตบาทไหมถ้าไม่ปีนก็ปล่อยไปเรื่อยๆถูกแล้ว
สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามคลิปด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องครูต้าสอนขับรถนะครับ
พวงมาลัยก็คืนด้วยนะ ช้าๆช้าๆค่อยๆไป ตอนนี้ผมลงจากรถแล้วครับ เพราะว่าอยู่มาเยอะแล้วนะครับ ก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เคสนี้ผมก็จะแปลกนิดนึง คือผมไม่ถ่ายตอนแรกเริ่มนะครับ ผมจะถ่ายตอนเริ่มพัฒนามามีทักษะแล้วนะครับผม ตอนแรกเริ่มน่าจะดูกันมาเยอะแล้วนะครับ แรกเริ่มคือไม่เป็นนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าไม่เป็นสักอย่างนะครับ ตอนนี้ผมให้คิดเองเลยนะครับ ให้คิดเอง ให้หยุดเอง ให้ทำเอง เพื่อผมอยากให้หลักใหญ่ใจความคือเขาคิดเองทำเอง ได้นะครับ หลังจากเรียนแล้วนะครับผม
เข้า Google พิมพ์ค้นหาครูต้าสอนขับรถ
ฝากกดติดตาม
ออกจากนี้ไปก็จะเป็นเรื่องของถนนใหญ่แล้วนะครับ นี่เป็นพื้นฐานนะครับ ที่เราจะเปรียบเทียบจากการเมื่อเช้าที่ไม่มีใครเห็นว่าผมสอนยังไง แต่ตอนนี้ผมอยากให้เห็นปลายทางของการสอนนะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ คืออยากให้คิด อยากให้ทำได้ หลังจากเรียนรู้จากคำสั่งเสียงอย่างเดียวนะครับ เมื่อเช้าแล้วนะ วิธีดูง่ายๆนะครับ ดูในช่อง ระหว่างเส้นสีดำด้านขวามือเรากับด้าน ซ้ายมือคนขับนะครับ มันจะต้องอยู่เป็นแนวขนานกับตัวรถนะครับ ถ้ามีตูดด้านใดด้านหนึ่งโผล่ออกมาแสดงว่านั้นถอยหลังไม่ดี และจะมีปัญหาเมื่อเราถอยนะครับ อาจจะไปเฉี่ยวชนได้ นะครับ เพราะฉะนั้นผมเน้นย้ำเสมอว่าคุณไม่ต้องไปเร่งคันเร่ง ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้น นะครับ อยู่กับคลัตช์อยู่กับเบรกและเฉลี่ยความเร็วให้ดี นะครับ เดี๋ยวคุณจะขับรถ เป็นขับรถได้แน่นอนนะครับ
สำหรับใครที่มองหานะครับที่เรียนขับรถติดต่อได้นะครับ 088-335-0072 นะครับ เวลาถอยก็ระวังซ้ายระวังขวานะครับ ดูขนานตัวรถให้เป็นนะครับด้านเส้นนะครับ สีดำแล้วก็ด้านไหลทางด้านซ้ายนะครับ
ก็เดินหน้ามาครับ เดินหน้าปกติถอยหลังปกตินะครับ หลักใหญ่ใจความคือการทรงตัวให้อยู่ในเลนตัวเองนะครับ ที่ผม อยากให้ทำได้นะครับ เพราะว่ามันมีผลต่อการออกถนนใหญ่นะครับ ระวังชนซ้ายระวังชนซ้าย ช้าๆกว่านี้ เร็วไปหน่อยนะครับมันเป๋เหลปาหลาไปทั่วทีปนะครับสังเกตดูนะ เมื่อกี้จะชนตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะไปเบียดตรงเส้นดำตรงนั้นนะครับซึ่งนั่นแหละคือว่าเขาปล่อยรถเร็วเกินไปแล้วคุมรถไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับเกินเส้นดำออกมาแล้วครับนั่นหมายถึงเดินหน้าไม่ดี สังเกตดูเมื่อกี้ถอยหลังดีกว่าเดินหน้าด้วยซ้ำนะครับ ให้หยุดรถแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ถอยก่อนครับเพื่อ ค่อยๆเช็คพื้นฐานของผู้เรียนนะครับเผื่ออาจจะเหนื่อยแล้วก็ได้ นะครับค่อยๆไป นี่นะครับจุดหยุดรถคือมันกินเส้นดำนะครับแสดงว่ามันงานเข้าได้นะครับแทนที่จะหยุดอยู่ในช่องตรงนี้นะครับ ช่องตรงนี้จะมีเส้นบังคับอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาหยุดไม่ได้นะครับ ทำให้รถเอียง นะครับเสียรูปนะครับก็เลยทำให้งานเข้าได้ ผมย้ำเสมอว่านะครับให้คิดง่ายๆคือช่องนะครับช่องสีดำ ช่องที่เราอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นช่องอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องไปข้ามเส้นไปข้ามอะไรทั้งนั้นนะครับ หลักการถอยนะครับผมได้สอนไปแล้วนะครับถึงออกมายืนตรงนี้เพื่อให้เห็นภาพนะครับว่าเขาน่ะถอยเป็นยังไงบ้างพร้อมกันทั่วประเทศเลยนะครับ ดีไม่ดีก็ตรงนี้เลยครับติชมกันได้นะครับแต่ห้ามด่านะครับผม ห้ามด่าเพราะว่ามันเสียความรู้สึกผู้เรียนด้วยนะครับ <laughs> ผมพูดดังบางครั้งบางทีก็อย่าถือสานะครับเพราะว่าผมอยากให้ได้ยินไม่ใช่อะไรหรอกนะครับผมอยู่นอกรถไกลนะครับบางทีก็อาจจะใช้เสียงดังบ้างนะครับ ต้องขออภัยผู้ที่ไม่ชอบด้วยนะครับ ก็แก้สถานการณ์ไปถึงจุดนู้นแล้วนะครับผม เอาใจช่วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำด้วยนะครับ ยามห่างไกลลับตา สัญญา ก็เสื่อมความหมาย ตัวแปรแทรกซึมโดยง่าย สุดท้ายรักเราขาดกัน ทุกวันสอง เราแยกทาง ทุกวันสองเราแยกทาง โอเคครับผมสำหรับเทปนี้ก็
ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับเคสนี้นะครับมือใหม่หัดขับนะครับก็ เอาใจช่วยนะครับผม
ถอยนิดหน่อยเพื่อเดินหน้านะ ช้าๆเราหมุนพวงมาลัยเลี้ยวไปตามความเข้าใจของเราว่ารถ ช้าๆเด้อห้ามเร็วห้ามเร็ว ไม่งั้นจะเลี้ยวไม่ได้นะครับไม่ใช่อะไรนะความปรารถนาของผมนะ ถ้าคุณผิดจังหวะคุณก็จบนะครับ ชนกำแพงบ้านชนเสา ภาพรวมตรงไปเลย
โอเคครับผม เยี่ยมยอด
โค้งตรงนั้นยากมากเลยนะครับยากมากๆเพราะว่าเป็นโค้งหักศอกนะครับผม ถ้าเขาคุมรถให้อยู่ในเส้นได้ถือว่าผ่านนะครับแต่นี่มันมีออกนอกเส้นสังเกตดูไหมครับมีออกนอกเส้นดำที่พื้นนะครับ โอเคปรับตัวนะครับ เมื่อกี้ไปตีวงนะครับเกือบชนฟุตบาทนะครับ จะฝึกในเรื่องของการอยู่ในเลนมากที่สุดนะครับเพราะว่าจะต้องแยกแยะให้ออกระหว่าง ไม่ต้องยกคลัตช์เยอะ ไม่ต้องยกคลัตช์เยอะเบาๆเบาๆไม่งั้นคุมไม่ได้เบาๆ ไม่ต้องไปเบียดข้างทางมากเด้อไม่ต้องไปเบียดมาก ลองเสียงหลงเลยทีเดียวเกือบชนฟุตบาทโอ้ยขออภัยด้วยนะครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผมอยู่ไกลมาก ลองไปก็เท่านั้นแหละครับบ่ได้ยินดอก ถามว่าทำไมไม่ไปด้วยนะครับผมอยู่กับเขามาเยอะแล้วนะครับผมอยากให้ผ่อนคลายบ้างอยากให้เห็นภาพที่มันแตกต่างจากการอยู่ในรถบ้างนะครับผมนั่นคือเจตนานะครับ ช้าๆช้าๆเรื่อยๆค่อยๆไปช่วงขณะเลี้ยวต้องช้าๆ อย่าเบียดสร้างข้างซ้ายเกินให้ตามเส้นดำด้านขวาไว้ช้าๆเบาๆ โอเคครับพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับยาวแล้วนะครับเดี๋ยวจะไม่มีคนมาดูถึงตรงนี้นะครับผม ยังไงก็อยากติดตามรับชมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครูต้านะครับผมสำหรับวันนี้เราอยู่ที่มหาสารคามนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมฝากกดติดตามคลิปถัดไปให้ด้วยนะครับผม แฟนบ่สิ้นใจศิลปินก็มีแห้งสู่ต่อ แฟนบ่สิ้นใจศิลปินก็มีแห้งสู่ต่อ ตามคำขอจัดให้ทุกท่านฟังแล้วได้ม่วนใจ อยู่ที่ไหนให้ใจหายหมน เจ็บหรือจนให้ทนสู้ไว้ งานหนักรับจ้างอย่าได้สิ้นกำลังใจ ฝากเสียงไหมไทยมานั่ง เคียงใจทุกยาม
แชทไม่เล่นแอดไลน์มานะจ๊ะ